ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร2ตัวบนนะครับผม4ชุดนะครับก็ จะมาคำนวณนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับผม นะครับคำนวณย้อนหลัง3งวด นะครับเป็น สูตรระยะสั้นนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพันบวกร้อยบน บวกหน่วยบนบวก10ล่าง บวกด้วย4คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1แต้มนะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ใน หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักหมื่น ร้อยบนหน่วยบน นะครับบวกด้วย6คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตร2ตัวบน4ชุดนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมเริ่มจากงวดที่ออก915478นะครับเลขท้าย2ตัวก็คือ91นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข1บวกหลักพันก็คือเลข5บวกร้อยบนก็คือเลข4บวกหน่วยบนก็คือเลข8นะครับบวก10ล่างก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก5บวก4บวก8บวก9บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ31นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลัก10นะครับ1บวก1นะครับก็ได้2นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข1นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข4บวกหน่วยล่างก็คือเลข1 นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ1บวก4บวก1บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ12นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ2บวกได้1นะครับ2บวก1ก็ได้3นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับเราก็จะได้1 2 1 3 2 2นะครับแล้วก็2 3นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ12นะครับ812นะครับผม นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ12นะครับในสูตร2ตัวบน4ชุดนะครับ เลข1ก็มาในหลัก10นะครับเลข2ก็มาในหลักหน่วย ตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข2นะครับบวกหลักพันก็คือเลข0บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข8นะครับบวกหน่วยบนก็คือเลข2นะครับบวก10ล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ2บวก0บวก8บวก2บวก4บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ20นะครับ นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับผม0บวกด้วย1นะครับก็ได้1นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข2บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวกหน่วยล่างก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ 2บวก8บวก6บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 22 นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ2บวกได้1นะครับก็ได้3นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับ4ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับเราก็จะได้02 03 12นะครับแล้วก็13นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ02นะครับ นะครับผม ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ02นะครับใน02ตัวบน4ชุดนะครับ เลข0ก็มาในหลัก10นะครับเลข2ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไป นะครับ ผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข2บวกหลักพันก็คือเลข7นะครับบวกร้อยบนก็คือเลข2นะครับบวกหน่วยบนก็คือเลข2นะครับบวก10ล่างก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ2บวก7บวก2บวก2บวก6บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ23นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลัก10นะครับ3บวก1นะครับก็ได้4นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข2นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข2บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ2บวก2บวก6บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ16นะครับ เราก็จะได้เลข6นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ6บวก1นะครับก็ได้7นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับ เราก็จะได้36 37 46นะครับแล้วก็47นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ46นะครับ นะครับ3ตัวก็จะออก4 4 6นะครับผม นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ46นะครับในสูตร2ตัวบน4ชุดนะครับ เลข4ก็มาในหลัก10นะครับเลข6ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวด นะครับคำนวณ ย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2566นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลข3นะครับบวกหลักพันก็คือเลข1บวกร้อยบนก็คือเลข4บวกหน่วยบนก็คือเลข6บวก10ล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก 10 นะครับ3บวก1บวก4บวก6บวก4บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 22 นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลัก 10 นะครับ2บวก1นะครับก็ได้3นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข3นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข4บวกหน่วยล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก4บวก4บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ17นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ7บวก1นะครับก็ได้8นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้27 28 37นะครับแล้วก็38นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับก็คือ27 28 37แล้วก็38นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผลนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2566 นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม นะครับสูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ